เปิดไมค์แล้วใช่ไหมนิวพัท พร้อมยัง
เอาเลย
อ่ะวันนี้น้องอินดี้มาทำอะไรบ้างครับ
ค่ะ ก็เบื้องต้นคุณแม่ก็คือพามาแจ้งความก่อนค่ะ เพราะว่าด้วยความที่ในเนื้อหาที่พี่ๆได้เห็นไปมันก็มีเป็นในการหมิ่นประมาทด้วยขู่ด้วยค่ะ
หมิ่นประมาท ขู่ทำร้ายร่างกาย
ก็เลยมาแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนค่ะ
อยากให้เล่าถึงเหตุการณ์ก่อนหน้านี้หน่อยค่ะมันเป็นเหตุการณ์ยังไงบ้าง
ว่าเป็นเออมันมายังไง
ค่ะ ก็คือมันเริ่มจากว่า คือหนูต้องเกริ่นไปก่อนว่าพี่คนนี้ค่ะไม่ได้เป็นผู้จัดการส่วนตัวหรือว่าหนูไม่ได้เป็นเด็กในโมเดลลิ่ง คือเป็นเหมือนว่าคือต้องบอกว่าตั้งแต่หนูทำงานในเป็นนางแบบมาเนี่ยหนูทำฟรีแลนซ์มาตลอด ก็คือมีการดีลงานกับพี่ๆโมต่างๆที่หนูรู้จักค่ะ แล้วก็แต่ว่าตอนที่หนูไป The Face ค่ะ ตอนนั้นเนี่ยก็คือพี่คนนี้เป็นคนพาไปประกวด แล้วหนูก็ไม่ได้เข้ารอบไปในตอนนั้น ก็คือโอเคแล้วก็จบการประกวดไปในตอนนั้น แล้วก็มีการให้หนูเป็นเดินเป็นเดินแบบในบางครั้ง
อืม
คือมันเป็นแค่นั้น
เป็นจ็อบ by job ไป
ใช่ แต่คือหนู แต่หนูก็ถือว่าโอเค เราเคยช่วยเหลืออะไรกันมา พี่ก็เคยช่วยเหลือหนู ก็คือเป็น หนูนับว่าเป็นบุญคุณนะคะ ในตอนนั้น หนูก็เลยรู้สึกว่าโอเค หนูก็ยังสามารถติดต่อกลับมาได้โดยตลอด จนมาตอนที่ก็ระยะเวลาตลอดมาก็คืออยากส่งหนูประกวด
อืม
ก็คือมีการชักชวนหนู แต่หนูก็เลี่ยงมาโดยตลอด เพราะว่าด้วยความที่ตัวหนูเอง ต้องบอกว่าเมื่อก่อนคือก็ไม่ได้สนใจในการประกวดนางงามจริงๆ ในตอนที่เรายังเป็นเด็กอะค่ะ แล้วก็จนพอหนู ก็คือเราก็เลี่ยงมาตลอดเนอะ โดยการที่ก็มีข้อความอย่างที่เห็นไปว่า โอเค สามารถซื้อมงให้หนูได้นะ
อืม
สามารถถ้าเกิดว่าหนูไม่ประกวดกับเขาเนี่ย สามารถปัดหนูตกได้นะ สามารถคุยกับพี่ณวัฒน์ได้นะ ว่าจะไม่เอาหนู
อืม
แต่คือด้วยความที่ตอนนั้น หนูก็มองว่า อืม ถ้าเราไม่ไปก็จบมั้ง ก็ไม่เป็นไรหรอก ก็คือแค่นั้น จนมาตอนที่พี่เอมจะส่งหนูประกวด
อืม
ค่ะ หนูก็ได้มีการทำให้มันเคลียร์โดยการที่เคลียร์ก่อนละกันว่าหนูจะไปกับพี่เอมนะ เพราะว่าได้มีการพี่ก็ได้ทักมาว่าแบบ เออ เห็นนะว่ารูปหนูไปลงว่าหนูจะประกวดปทุมธานี
อืม
อืม
หนูก็เลยโอเคบอกพี่เอมว่างั้นเคลียร์ก่อนละกัน เพราะพี่เอมบอกถ้าเกิดเรื่องไม่เคลียร์พี่เอมก็จะไม่ส่งหนูประกวด จนตอนนั้นก็เคลียร์กันก็มีการโอเค พี่เขาก็ได้มีการพิมพ์แบบไม่พอใจใส่หนู แต่หนูก็มองว่ามันก็เข้าใจเขาในอีกมุมนึงแหละ หนูก็เลยโอเคเคลียร์กันไปจนสุดท้ายก็คือจบด้วยดีว่าโอเค ตามที่เห็นในข้อความหนูก็เลยไปประกบกับพี่เอม จนมาล่าสุดในข้อความที่ทักมาว่าเออเนี่ยไปช่วยงานหน่อย หนูก็เลยถามไปว่างานอะไรคะ หนูจะได้แจ้งทางกองคือแจ้งทางพี่แวน
อืม
ค่ะ เสร็จปั๊บพอพิมพ์มาแบบนั้นว่าเป็นกินข้าวสองหมื่นต้องแจ้งไหม หนูก็เลยตอบไปว่า ก็หนูไม่รับ ก็พูดตรงคือหนูก็ไม่ได้หิวด้วย หนูก็เลยเออหนูไม่รับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นหนูก็พิมพ์อะไรแทบไม่ทันเพราะทุกอย่างคือแบบตึ๊ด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 อย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบว่า งั้นเราก็รอให้จบละกัน แล้วก็ตกใจด้วยไม่รู้จะทำยังไง หนูก็เลยอ่ะรอจนพี่เขาพิมพ์มาหมด แล้วหนูก็พิมพ์แบบ อันนี้โกรธอะไรหนูคะ ถ้าเป็นงานอื่นหนูก็สามารถช่วยได้นะ หนูก็เลยแบบอ่ะอันดับแรกหนูทักหาพี่เอมก่อนเลยว่า เป็นแบบนี้แบบนี้นะ หนูควรทำยังไงดี แล้วหนูก็ทักไปหาทางพี่แวนกับพี่นวัด เพราะหนูเห็นข้อความที่ก็อย่างที่บอกว่ามันมีการดูถูกแล้วก็ไม่โอเคที่พูดถึงนางงามในเวทีคนอื่นแบบด้วย มันเป็นการเหมารวมทั้งหมดอะค่ะ
อืม
หนูก็เลย
จริงๆจริงๆอินดี้เข้าใจคำว่ากินข้าวใช่ไหมครับ ตอนนั้นที่เขาพิมพ์มา
เข้าเข้าใจเข้าใจค่ะเข้าใจเข้าใจว่ามันมันไม่ใช่แบบจับช้อนส้อมหรอกเราก็รู้อะเนาะ
ก็คือไม่ได้แค่กินแต่ข้าว
สองหมื่นนะพี่ไม่ได้แม่ยังไม่เคย
เออ
อืม
จ้างกินข้าวเลยอะสองหมื่นอะหนูก็เลยแบบ
เออ เออ แสดงเรารู้จุดประสงค์เลยว่าการกินข้าวก็คือพี่ขออนุญาตเหมือน
ก็ไม่รับ
ไม่ปกติแน่ๆอืม
ไม่ไปขายตัวนะอ่ะ
ใช่แล้วอีก
อืม
ใช่ไหมอย่างนั้นเลยไหม
<coughs> หนูก็ไม่รู้มาถึงขั้นนั้นไหมแต่แต่หนูเชื่อว่าทุกอย่างมันมันเอาง่ายๆแค่ว่า ไม่ใช่ว่าหนูไปตำหนิคนที่เขารับงานกินข้าวหรืออะไรนะคะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
แต่แค่ตัวหนูไม่ได้หิวแล้วหนูก็ไม่ได้อยากจะรับ
อืม
ซึ่งเขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาว่าหนู
อืม
อืมอืม
รุนแรงขนาดนี้
แสดงว่าเราก็ทราบความหมายของคำนี้เลย
อ่ะก็ทราบค่ะก็ทราบ
พอเราปฏิเสธไปเขาขู่ยังไงอะไรยังไงบ้าง
เออ
ก็อันดับแรกก็คือพิมพ์มาด่าแบบยาวมากเลย แล้วก็มีการพูดถึงแบบว่าสีผิวแบบนิโกเลวนู่นนี่ หนูก็เลยมองว่าอันนี้คือมันไม่ใช่แล้ว
อ่าอ่า
แบบมิสแกรนด์ก็เป็นเวทีที่ซึ่ง
อ่าเข้าใจ
มีสิทธิ์อะไรมาพาดพิงเวทีแบบนี้ และมีสิทธิ์อะไรที่จะมาว่าตัวหนูแบบนี้
อืม
แล้วเขาขู่เรายังไงบ้างทำนองไหน
อืม ก็มีแบบว่า
เหยียบให้จมดินเหยียบให้จมดิน
เดี๋ยวจะอะไรนะ เออเดี๋ยวจะแฉนู่นนี่ ซึ่งด้วยความที่หนูอ่ะก็บอกแม่แล้วก็คุยกับทุกคนในกองว่า เอาเลย เพราะมันก็ไม่ได้มีอะไรให้แฉ เพราะเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกันมาก่อนเลย แล้วก็ เดี๋ยวจะไป
ทำร้ายพี่เอ็ม
เหยียบหน้าคนที่แย่งหนูไปก็คือ อ่ะ แล้วก็รู้อยู่แล้วว่าคนที่ปักส่งหนูเป็นยังไงก็
อืม
ก็ตามนั้น
เหมือนคล้ายๆว่าในข้อความเหมือนเขาบอกเหมือนเป็น feel ว่าทวงบุญคุณว่าหนูเกิดได้เพราะเขาอะไรประมาณนี้
ใช่ แต่นี่หนูเกิดได้เพราะแม่ไม่ใช่เขา เพราะ
เออพี่ชอบ
ไม่แต่หนูก็รู้สึกว่าหนูก็ยังใช้คำว่าบุญคุณมาตลอดเพราะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่หนูโดนด่า
อ่า
อือหือ
แต่ที่ผ่านมาหนูไม่เคยบอกแม่แม่ไม่เคยรู้คนอื่นไม่เคยรู้ มีแค่พี่เอมที่รู้
อืม
อ่า
แต่หนูก็บอกพี่เอมว่าไม่เป็นไรนะเราสองคนปล่อยผ่านได้ก็คือไม่เป็นไรเพราะหนูก็ถือว่า โอเคนะตอนนั้นหนูไปเดอะเฟสได้ก็เพราะพี่เขาหนูก็เลยแบบ
อืม
เนี่ยหนูถือว่าตอนนั้นคือบุญคุณที่หนูเงียบมาตลอด แต่พอมาถึงตอนนี้คือแบบมันก็ไม่ใช่ เพราะหนูคือหนึ่งในองค์กรมิสแกรนด์ด้วย ถ้าเกิดว่ามีอะไรเกิดขึ้นมา มันเหมือนกับหนูทำให้องค์กรเสียหายไปด้วย และตัวหนูเองก็เสียหายด้วย
ที่เรามาแจ้งความวันนี้เรากลัวว่าเรื่องความปลอดภัยด้วยไหมเพราะว่าเขาก็รู้จักเราด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ส่วนหนึ่งค่ะส่วนหนึ่งเลย ก็กลัว ถึงแม้ว่าโอเคจะไม่ได้รู้ว่าเราพักที่ไหนก็ตามแต่แบบอ่ะถ้าเราไปเดินห้างล่ะ อยู่ๆเราหงายหลังเราก็ระแวงมันก็ไม่ได้ หนูก็เลยแบบ
อย่าง
แจ้งไว้ก่อนดีกว่าค่ะ
อย่างส่วนตัวเราเองเราเราคิดว่าพี่เขามี power พอที่จะมาถึงแบบคุกคามเราถึงบ้านหรือว่าอะไรอย่างนี้ไหม
เราเออเรากลัวในสิ่งที่เขาข่มขู่มาไหม
ถามว่า ถ้าเอาตอนนี้นะคะ ไม่ แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนที่หนูเงียบมาตลอดส่วนหนึ่งก็เพราะว่าหนูกลัวด้วย
อืม
อืม ก็แบบไม่อยากแบบ หนูก็รู้สึกว่าเราก็กันไว้ก่อนดีกว่า เพราะหนูก็ไม่ได้รู้ว่าคำว่าแบ็คที่ว่าหรืออะไรที่พี่เขาพิมพ์มา มันคือใคร เพราะหนูไม่ได้รู้ถึงเบื้องลึกขนาดนั้น หนูก็เราก็ save ตัวเองก่อนดีกว่า
อืม
อ่าฮะ
อย่างตอนนั้นที่เขาบอกว่าถ้าประกวดมิสแกรนด์เขาจะเอามงกุฎมาให้เราเรามีความรู้สึกยังไงกับสิ่งที่เขาพูดวันนั้น
ค่ะ คือมันมีประโยคที่หนูได้พิมพ์ไปเลยค่ะว่าหนูขอลองไปด้วยตัวเองดีกว่า ถ้าหนูจะไม่ได้มง หนูยังรู้สึกว่าหนูเต็มที่แล้ว แต่ถ้าเกิดไปเพราะแบบว่าเนี่ยซื้อความสามารถหนูอย่างเงี้ย หนูก็ไม่โอเค หนูก็พูดกับเขาตรงๆไปเลยค่ะ
อืม
หลังจากนั้นเราได้มีการสืบประวัติหรือว่าได้ยินเรื่องของพี่เขามาในทางที่แง่ลบไหมครับผม
ไม่ค่ะ
อือหือ
คือเหมือนหนูไม่ค่อยได้ติดต่อด้วย แบบมันคือมันจะแบบ พี่เขาจะทักมาแค่ในเรื่องของการประกวดอะไรซะอย่างนี้ซะมากกว่าค่ะ
อืม
แล้วก็มีการติดต่อคุยกันปกติหนูก็แบบยินดีกับตำแหน่งที่ อ่าการเมืองของพี่เขาด้วยนะอะไรอย่างนี้ใช่ แต่ว่าถ้าเอาที่หนูเพิ่งรู้ทุกอย่างเลยจริงๆก็คือเพิ่งจะรู้ทุกอย่างวันที่ตื่นมาแล้วเห็นข่าวแล้ว
อือหือ
อืม
แล้วก็มีแบบพวกแบบพี่ๆน้องๆหลายๆคนที่เป็นแบบว่าแฟนๆนางงามอย่างเงี้ยค่ะ ส่งมาว่าเห็นเห็นข่าวนี้หรือยัง
อืม
รู้ไหมเขาเคยเป็นแบบนู้นแบบนี้ อันนี้หนูก็เพิ่งทราบจากหลายๆคนส่งมาให้ดูเหมือนกันค่ะ
อืม
แสดงว่าถามถึง
อือฮึ
ถ้าถามถึงความสนิท ก็คือไม่ได้สนิทขนาด
ขนาดนั้น
สนิทมากขนาดนั้น รู้จักกันแค่ในงานเฉยๆ
คือมันต้องใช้คำว่ามันห่างกันมาเรื่อยๆด้วยระยะเวลาด้วย เพราะว่าหนูก็ไปทำเป็นนางแบบเต็มตัวมาตลอดด้วย
อ่าฮะ
อืม
ค่ะ
ล่าสุดเขามีติดต่อเข้ามาไหมครับเพราะว่ามีข่าวก่อนว่าเราว่า
เออพอมันเป็นข่าวแล้วเนี่ย
อ๋อต้อง
เออจะมาแจ้งความอยู่แล้ว
อืมเคลียร์อะไรอย่างงี้กับเราไหม
ตั้งแต่วันที่พี่เอ็มได้โพสต์ลงไปในเฟซอะค่ะ
อือหือ
ตอนเช้าอะหนูก็คือหนูบล็อกเขาหมดเลยทั้งเฟซสองเฟซของพี่เขานะคะ แล้วก็ทาง Instagram ด้วย เพราะหนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้ต้องการคำขอโทษหรือกระเช้าหนูสบายดี หนูรู้สึกว่ามัน หนูแจ้งความดีกว่า เพราะหนูก็ไม่อยากให้แบบว่ามันมีอะไรต่อมาอีก แล้วกลัวมันจะหนักกว่าเดิมด้วย
อย่างอย่างพอข่าวนี้ออกไปอินดี้รู้สึกไงกลัวคนมองนางงามภาพลบไหมครับเพราะว่าคำว่ากินข้าวมันจะมาคู่กับนางงามตลอดเวลา
ไม่นะคะ เพราะหนูมองว่าถ้าเราไม่รับ มันก็ไม่มีอะไรเสียหายให้มองไม่ดี ซึ่งหนูเชื่อว่าพี่ณวัฒน์เองก็สแกนเด็กแต่ละคนมากมากพอสมควร หนูก็เลยมองว่า ก็อย่างที่บอกถ้าหนูไม่รับ แล้วในข้อความนั้นหนูไม่ได้มีส่วนที่ผิด การที่พี่เอมจะโพสต์ก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดเหมือนกัน เพราะหนูก็คือหนึ่งในคนที่พี่เอมส่ง เขาก็ต้องปกป้องหนูด้วยเหมือนกัน
อืม
ค่ะ
ถ้ามองในแง่หนึ่งเหมือนเป็นการดูถูกกันไหมว่าเอ้ยเหมือนว่าเอาเงินซื้อได้อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกอย่างนั้นด้วยไหม
อืมถามว่ารู้สึกอย่างนั้นไหม ไม่นะคะ อ้าวเราอาจจะสวยพอที่เขาจะเอาเราไปกินข้าวด้วยก็ได้ อ้าวเราก็คิดในแง่อย่างนั้นไปก่อนเพราะหนูก็ไม่อยากจะเครียดจนเราแบบว่าทำอะไรไม่ได้
เออเออ
เพราะตอนยอมรับตรงๆว่าแบบหนูก็เครียดตอนแรกที่เห็นตอนแรกหนูแบบไม่ไม่เคยโดนใครด่าได้แบบรัวขนาดเนี้ย
อ๋อเครียดเพราะว่าโดนด่าไม่ได้เครียดเพราะว่าชวนไปกินข้าว
ไม่ค่ะเพราะหนูไม่ได้รับหนูก็เลยไม่ได้เครียดเพราะตอนนั้นตอนที่เขาทักมาด่าหนูก็กินข้าวอยู่
เออ
ไม่งั้นพี่ถามว่าก่อนหน้านี้เคยได้ยินข่าวประเภทอย่างนี้มามา
อืม
เคยเคยได้ยินอยู่แล้วค่ะได้ยินมาตลอดการที่เราทำงานมาโชคดีที่แบบว่าเราเคยได้ยินเรื่องแบบนี้มาแต่หนูก็ไม่ได้มองว่าการที่ใครสักคนหนึ่งจะรับงานทานข้าวอะเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะเพราะอย่างที่บอกอย่างวันนี้ที่เราเห็นข่าวไปการกินข้าวมีหลายประเภทมาก
อืม
กินเพื่อการคุยธุรกิจหรืออะไรเงี้ยก็ตามมันมีหลายอย่างมากมันไม่ใช่ว่ากินแล้วจะต้องไปจบลงที่ bedroom เสมอมันก็ไม่ใช่หนูก็เลยมองว่ามัน
อือหือ
ใครเขาจะทำมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาแต่แค่ตัวหนูไม่ทำแค่นั้น
อืมคือตอนนี้ถ้าเกิดว่าฝั่งนู้นติดต่อมาจะไกล่เกลี่ยเราไม่ยอมแล้วใช่คือไม่ยอมใช่ไหม
เออ หรือพี่เขาดูอยู่เราอยากจะบอกอะไรเขาไหม
อย่างที่พี่ณวัฒน์ได้แจ้งไหมคะว่าให้ทักมาภายในตอนเที่ยง ซึ่งหนูมองว่าถึงแม้ว่าหนูจะทำการบล็อกไปแล้วก็ตาม แต่ถ้าเกิดอยากจะติดต่อมา
ก็ได้
ทางพี่แวนทางพี่ณวัฒน์หนูมี contact เขียนอยู่แล้วว่า contact for work พี่แวน แต่ก็ไม่ได้มีการติดต่ออะไรมาหนูก็เลย
อืม
อืม
อยากฝากอะไรถึงเขาไหมคะว่าเออมันทำแบบนี้มันไม่ดีนะมันคือการดูถูกคนคนหนึงอะไรสุดท้ายของสำหรับเราอะไรเงี้ย
ฝากอะไรถึงเหรอคะ ก็อ่ะเอาง่ายๆเลยค่ะ ก็คือสิ่ง การที่จะทักไปชวนใครสักคนหนึ่งกินข้าว ถ้าเกิดว่าคนนั้นเขาหิวแล้วเขาอยากไปหรือว่ามันเป็นสิ่งที่เขารับแล้วเขาสบายใจ อันเนี้ยโอเค
อืม
แต่ถ้าเกิดใครที่เขาไม่ได้สนใจก็ไม่ต้องไปแบบไซโคชีวิตเขาขนาดนั้น ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่แค่พี่เขาคนเดียวก็ได้อาจจะหลายๆคน
อืม
ค่ะ แล้วก็อยากให้แบบ อย่าไปทำอย่างนี้กับคนอื่น เพราะคนอื่นอาจจะเรียกฟ้องร้องเป็นล้านเลยก็ได้ หนูก็เลยแบบ
อืม
ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีคน support แบบหนู
อือหือ
อืมอาจจะมีคนที่เขาตามแบบตามเรื่องไม่ทันแล้วตกกระไดพลอยโจรไปก็ได้
อืม อืมเบื้องเบื้องต้นเราจะแจ้งความวันนี้มันจะเป็นมีข้อหาอะไรยังไงบ้างไหม
พอจะทราบไหม
มีหมิ่นประมาทกับขู่ทำร้ายร่างกายอะค่ะสองอย่าง
อือฮะอืมอันนี้คือที่เรายอมไม่ได้ยอมความไม่ได้ใช่ไหม
อ่าอันนี้คุณแม่ไม่ยอม
อือหือคือจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันอย่างที่หนูบอกไปว่าไม่ใช่รอบแรก แต่แค่ที่ผ่านมาหนูยอมเพราะหนูเองก็กลัวด้วย แล้วแบบ แต่ครั้งนี้รู้สึกว่ามันไม่ได้แล้ว เพราะหนูว่าถ้าเกิดหนูเสียหายไปคนหนึ่ง คนอื่นนะห้าคนหรือในองค์กรก็เสียหายไปด้วย แล้วก็มันจะมีแกนอินเตอร์ด้วยมันก็ไม่ได้
หลักฐานที่เตรียมมามีอะไรบ้างคะวันนี้
หนูมีในข้อความในส่วนของแชททั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ที่ล่าสุดที่หนูเพิ่งรู้เลยก็คือ ตอนปีที่พี่เขาเป็นหนึ่งในทีมงานของมิสแกรนด์
นครนายก
นครนายก สองพันสิบเจ็ด หนูก็มีคนส่งมาให้ดูเมื่อวานอีกว่า มีหนูเป็นหนึ่งในผู้เข้าประกวดตอนนั้น ซึ่งก็น่าจะเป็นพี่เขาเอาไปหรอเพิ่งรู้เมื่อวานค่ะว่าเต็มประกวด
แล้วหนูรู้ตัวไหม
สองพันสิบเจ็ด เหมือนกัน ซึ่งหนูก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นมันมีแบบส่วนได้ส่วนเสียเรื่องเงินหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
อ๋อเหมือนเอาเราเอาไปแอบอ้างอย่างนี้
อ่าอ่า
หมายเลขสี่
อ่
อ่า
เลย หนูก็
าเลขสี่จำหมายเลขได้
อ่า
อ้าวยังไงตอนนั้นสูงร้อยเจ็ดสิบเก้าแล้ว
ด้วย
มันก็ ตอนนี้สูงร้อยเจ็ดสิบห้ามันไม่ใช่ หนูก็คิดเลยคิดว่ามัน
อยู่ดีก็สูงขึ้น
ใช่ หนูก็คิดว่ามันต้องมีการให้บทเรียนกันบ้าง เพราะหนูมองว่า
อืม
ถ้าเกิดว่าหนูปล่อยผ่านไป คนอื่นก็จะต้องโดนแบบนี้อีก
อืม
อ่า
แต่หนูแค่โชคดีที่โอเคเราแบบ ค่อนข้างหัวไวในเรื่องพวกนี้มาก เพราะเราไม่ยอมคนด้วย
อืม
เออ
แต่ถ้าเกิดกับคนที่เขาไม่ตามไม่ทันหรือไม่รู้อะ เสียหายหนักนะ หนูว่าหนูเลยคิดว่าเขาต้องได้รับบทเรียนบ้าง ไม่งั้นก็จะเกิดขึ้นอีกแบบสิบสิบรอบ
คุณแม่ว่าคุณแม่รู้สึกไงครับลูกสาวโดนข่าวแบบนี้
เพิ่งได้ยินมาเหมือนกันน่ะค่ะ แต่ว่าพอดีไปฟังด้วยว่ามันเคยเกิดกรณีแบบนี้มาแล้วเนาะ ครั้งนี้คุณแม่ก็เลยคิดว่ามันแรงอะ คือคิดว่าอินดี้ค่อนข้าง polite กับเขามากแล้ว
อ่า
แล้วก็ไม่ได้พูดจาไม่ดีด้วย
อืม
อืม
ใช
อยากจะฝากบอกพี่เลี้ยงนางงามคนนั้นยังไงบ้างเขามาดูถูกลูกสาวเราขนาดนั้นครับ
่ จริง ๆ มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะ ถ้าที่จะไปทำกับน้อง ๆ รุ่นอื่น ๆ หรือว่าผู้หญิงคนอื่น ๆ น่ะ อันเนี้ยคุณแม่ไม่เห็นด้วย แล้วก็ อย่าใช้การขู่โดยคำว่าเป็นที่ปรึกษา
อืม
ผู้หลักผู้ใหญ่ หรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งแม่ว่ามัน
อืม
ถ้าคนที่กลัว หรือว่า เขาเรียกอะไรอะ คือกลัวอะใช่ไหม
อืม
เขาก็อาจจะแบบ เออ จำเป็นที่จะต้องยอมไป หรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแม่ว่ามันไม่แฟร์อะ แล้วก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีกด้วย
อืม
<chuckles>
โอเ
โอเค
ค่
ค
ครับขอบคุณครับ
ะ